ทำไมล่ะอาจารย์ องค์จักรพรรดิเตรียมอุบายรับมือไว้ตั้งนานแล้ว ตอนนี้เราจะประมาทไม่ได้ เราอาจจะไปขัดขวางแผนการขององค์จักรพรรดิ หลิงหยู พรสวรรค์ของเจ้าหาที่เปรียบไม่ได้ เจ้ายังไม่เคยแสดงศักยภาพออกมา ยิ่งไปกว่านั้น เขาคือคู่แข่งของเจ้า ถ้าอาจารย์เจ้าส่งคนไปช่วยจัดการเขา มันจะเป็นตาบาปในใจของเจ้าเอง หนทางเดียวสำหรับเจ้าคือ ใช้ความแข็งแกร่งของตัวเอง เพื่อเอาชนะเขา แต่อาจารย์ ข้าเอาชนะเขาไม่ได้ตั้งแต่เขาอยู่ในระดับเจ็ดดินแดนสวรรค์ ตอนนี้เขาก้าวไปสู่ระดับเก้าดินแดนสวรรค์ ข้าจะเป็นคู่ต่อสู้ของเขาได้ไง ข้าขอถามอาจารย์หน่อย อาจารย์โปรดชี้แนะข้าที ข้าจะปลุกศักยภาพในตัวเองได้อย่างไร เพื่อการปลุกศักยภาพในตัวเจ้า เจ้าต้องทนทุกข์ทรมานอย่างหนัก เจ้าจะรับมือไหวงั้นหรอ ข้าสามารถรับมือได้อาจารย์ ดี มานี่สิ กลืนเมล็ดพันธุ์ปีศาจดั้งเดิมเข้าไป แล้วเจ้าจะได้รับพลังที่เหนือกว่า เมล็ดพันธุ์ปีศาจดั้งเดิมหรอ ถ้าข้ากลืนเข้าไปจะได้รับพลังที่เหนือกว่าใช่ไหม ข้าจะทำมัน ขอบคุณมากอาจารย์ อาจารย์ ร่างกายข้ารู้สึกเหมือนกับว่ากำลังจะระเบิด เกิดอะไรขึ้นกันอาจารย์ ข้าเจ็บปวดมาก สังหารข้าทีอาจารย์ หลิงหยู เจ้าต้องรับมือกับความเจ็บปวด และดูดซับพลังเม็ดพันธุ์ปีศาจเข้าไป แล้วเจ้าจึงจะกลายเป็นผู้เยี่ยมยุทธที่แข็งแกร่ง คิดซะว่า เย่ซิงเหอเป็นผู้เหยียบย่ำเจ้า และยังขโมยผู้หญิงของเจ้าไปอีก เจ้าจะปล่อยเขาไปง่ายๆ และอยู่อย่างน่าสมเพชแบบนี้หรอ หลิงหยู เจ้าต้องทำมันให้ได้ ให้อาจารย์ยืมมือเจ้าหน่อย อา
เสาดาราเหล่านี้อีกแล้ว ทำไมพวกมันถึงอยู่ที่นี่
ซิงเหอ เกิดอะไรขึ้นกับเจ้า ซิงเหอ
อสูรปลาคาร์ฟตัวกระจ้อยร่อยที่อ่อนแอเช่นเจ้า กล้ามาสร้างปัญหาที่นี่หรอ
หวูเซียง ผนึกมังกร ท่านคือผู้อาวุโสหวูเซียง
ไม่คิดว่าเจ้าจะจำข้าได้ ดูเหมือนว่าเจ้าอยู่มานานมาก อสูรปลาคาร์ฟ
เดิมทีข้าเป็นปลาคาร์ฟสีน้ำเงิน ซึ่งถูกเลี้ยงไว้เป็นสัตว์เลี้ยงของจักรพรรดิเทียนหลิง ข้าบ่มเพาะพลังเคียงข้างเขา มันก็ผ่านมาตั้งหลายพันปีแล้ว ตั้งแต่จักรพรรดิเทียนหลิงส่งต่อทักษะของเขามาให้ข้า ข้าไม่เคยไม่พอใจ ในขณะที่อยู่กับเขา ข้าพยายามช่วยเขาบ่มเพาะพลัง ข้าขอให้ท่านอย่าขัดขวางข้า
โอ้ เจ้าเป็นศิษย์ของจักรพรรดิเทียนหลิงหรอ เขามีผู้ติดตามเพียงไม่กี่คนจากเผ่าอสูร ถ้าเป็นแบบนั้น ข้าก็จะไม่ไล่ตามเรื่องนี้อีกแล้ว
ขอบคุณมาก เจ้าตื่นเสียที เจ้าทำให้ข้ากลัวแทบแย่แน่ คิดว่าเจ้าจะตายแล้ว
หยุนหนิง เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงข้า เสียงนั้นชัดเจนแล้วว่า คือผู้อาวุโสหวูเซียง และแม่นางช่างกวน ทำไมพวกเขาถึงอยู่ที่นั่น การปะทะกันระหว่างพวกเขาสองคน ได้รับความเสียหายมายังเส้นลมปราณของข้านิดหน่อย หยุนหนิง ช่วยข้าลุกขึ้นที ข้าต้องรักษาและฟื้นฟูเส้นลมปราณของข้าสักหน่อย
ตกลง ข้าจะช่วยเจ้าเอง
เส้นลมปราณของข้าฟื้นฟูอย่างรวดเร็ว ข้าน่าจะหายดีในอีกไม่นาน แต่ด้วยสองพลังจำนวนมากมายเหล่านี้ ที่ปรากฏในตัวข้าทรงพลังมาก ข้าต้องใช้พลังแห่งดวงดารา ขัดเกลาพวกมันออกมาอย่างช้าๆ อะไรกัน
สิงเหอ เจ้าเป็นอะไร ตื่นเร็ว
ข้าขอโทษด้วย ข้าแค่
เจ้าเป็นอะไร
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น ข้าถูกควบคุมโดยความชั่วร้ายลึกลับ หนึ่งในพลังมหาศาล น่าจะเป็นผู้อาวุโสหวูเซียง แต่ทำไมถึงเป็นเขาได้
พี่สิงเหอ พี่ยุนหนิง พี่สิงเหอได้โปรดช่วยปู่ข้าด้วย
เกิดอะไรขึ้นกับปู่เจ้ากัน ใจเย็นก่อน ค่อยๆเล่าให้ข้าฟัง
เขาอยู่ได้อีกไม่นาน ตระกูลของเรา มองหาผู้ที่ฝึกฝนเคล็ดวิชาแห่งดวงดารามากมาย แต่พวกเขาเหล่านี้ไม่สามารถช่วยเหลือปู่ได้ พวกเขาบอกว่า ปู่ของข้ามีชีวิตอยู่ได้ไม่ถึงสามวัน
สามวันงั้นหรอ นี่มันเรื่องคอขาดบาดตายแล้ว พาข้าไปหาเขาทันที
ช้าก่อนซิงเหอ ด้วยสถานะของเจ้าตอนนี้ แม้ว่าเจ้าจะช่วยชีวิตปู่ของจัวหยาน เจ้าอาจจะทำให้ตระกูลของพวกเขาถูกจัดการจนสิ้นซาก เมื่อตระกูลจักรวรรดิรู้เรื่องเข้า
เรื่องนั้นง่ายมาก ข้าแค่ไปวินิจฉัยอาการเจ็บป่วย พวกเขาจำข้าไม่ได้หรอก ถ้าข้าปลอมตัวนิดหน่อย
อืม ตกลง เจ้าต้องปลอมตัวให้ดีกว่าตอนนี้นะ อย่าทำชุ่ยๆเหมือนคราวที่แล้ว ขอบคุณ พี่ซิงเหอ
ยังไม่ต้องรีบขอบคุณข้า ข้าอาจจะรักษาเขาไม่สำเร็จก็ได้ จะดีกว่า ถ้าเจ้าอย่าเพิ่งคาดหวังอะไรในตัวข้าตอนนี้
ข้าเข้าใจแล้ว
ตระกูลเจินหยาน จั่วติ่งเฟิง
อาการเป็นอย่างไรบ้างท่านหมอ พ่อของข้าเป็นอะไรกัน จั่วเทียนเหอ ประมุขตระกูลเจินหยาน ประมุขจั่ว โปรดให้อภัยชายแก่ผู้นี้ด้วยที่ไร้ความสามารถ แม้แต่สุดยอดผู้ใช้วรยุทธ์แห่งดวงดาราทั้งสามยังทำอะไรไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้สำหรับเรา ที่จะรักษาอาการป่วยของท่านปรมาจารย์ แต่มันแปลกมาก ด้วยระดับการบ่มเพาะพลังและความแข็งแกร่งของท่านปู่ประมุขจั่ว เขาไม่น่าจะล้มป่วย เว้นแต่ มันไม่ใช่การวางยาพิษ เราได้วินิจฉัยอาการของเขาแล้ว ไม่มีสัญญาณว่าปู่ประมุขจั่วถูกวางยาพิษ เผิงเจิ้ง เจ้าสองคนมีความคิดเห็นอย่างอื่นไหม
ซิงหยาน ก่อนหน้านี้ข้าถ่ายทอดพลังแห่งดวงดาราเข้าไปในตัวของปรมาจารย์จั่ว ค้นพบเพียงว่าพลังแห่งดวงดาราไม่สามารถอยู่ภายในเส้นลมปราณของเขา มันน่าสับสน ทักษะของข้ามีจำกัด ไม่สามารถช่วยเหลืออะไรได้
ข้าขอร้องให้ปรมาจารย์ทั้งสามช่วยเหลือข้าด้วย จั่วเทียนเหอ จะติดหนี้บุญคุณท่านไปชั่วชีวิต เต้ายี่ ไม่จำเป็นต้องพูดถึงขนาดนั้นหรอกประมุขจั่ว ปรมาจารย์จั่วเป็นวีรบุรุษ ผู้ที่เราทุกคนให้ความนับถือ แม้มีโอกาสเพียงเล็กน้อย เราก็จะทำมัน เราจะทำให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ แต่สิ่งที่เป็นอยู่นี้ เราไม่สามารถช่วยเหลืออะไรได้เลย จั่วเทียนเหอ สวรรค์ได้ตัดสินใจแล้วว่า ปรมาจารย์จั่วถึงเวลาจากโลกนี้ไปแล้ว แม้แต่พวกเราทั้งสามคนก็ยังไม่สามารถรักษาเขาได้ ก็ไม่มีใครอีกแล้วบนโลกที่ช่วยชีวิตเขาได้ เจ้าควรจะเตรียมการในเรื่องที่จำเป็นดีกว่านะ
พวกขยะ ปู่ของข้าต้องไม่เป็นไร
จั่วหยาน
จั่วเทียนเหอ นั่นบุตรสาวของท่านไม่ใช่หรอ ช่างอวดดียิ่งนัก เร็วเข้า รีบขอโทษปรมาจารย์เผิงเร็วเข้าจั่วหยาน
ข้าไม่มีทางขอโทษ เขาปากไม่ดี ไม่มีทางที่ท่านปู่จะตาย
หืม ไม่คิดว่าคนจากตระกูลจั่วจะไร้การศึกษาเช่นนี้ แค่เด็กน่ะท่านปู่ อย่าใส่ใจเลย เป็นเรื่องธรรมชาติ นางน่าจะอารมณ์ไม่ดี และขาดสติไปหน่อย แค่ปล่อยมันไป ปรมาจารย์เผิง หืม ข้ามาที่นี่ และใช้พลังแห่งดวงดาราช่วยวินิจฉัย และรักษาปรมาจารย์จั่ว แต่ข้าต้องทนทุกข์กับความขุ่นเคืองเช่นนี้ ตระกูลจั่วต้อนรับแขกเช่นนี้หรอ
ปรมาจารย์ทั้งหมดก็อยู่ที่นี่ด้วย เจ้าก็แค่แสดงการวินิจฉัยเขา แล้วเจ้ายังหน้าด้านที่จะพูดอะไรแบบนั้นอีกหรอ
งั้น ขอให้ข้าลองดูหน่อยได้ไหม ว่ามีอะไรผิดปกติกับท่านปรมาจารย์ ขอโทษด้วย แต่ท่านเป็นใคร อ๋อ ข้าคือผู้ใช้วรยุทธ์ดารา ผู้ที่ร่อนเร่พเนจรเพื่อรักษาผู้อื่น ข้าได้ยินมาว่า มีคนในตระกูลท่านเจ็บป่วยเรื้อรัง ข้าจึงมาที่นี่เพื่อดูอาการ แค่ไม่มีใครใส่ใจที่จะยอมรับข้า
ฮ่าฮ่าฮ่า ถึงขั้นต้องขอความช่วยเหลือทางการแพทย์อย่างเคว้งคว้าง ในยามสิ้นหวังขนาดนี้ จนต้องพาคนเร่ร่อนลึกลับคนนั้นมา
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ